คลิปนี้มาย้อนรอยเส้นทางรถไฟสายสงขลานะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่หน้าสถานีรถไฟสงขลา ตรงนี้เป็นตัวอาคาร ที่ยังสมบูรณ์น่าจะมีการบูรณะมาแล้วเพราะว่าตัวอาคารนี้สร้างมา เป็นร้อยปีแล้ว ตอนนี้น่าจะมีการบูรณะไปมั่งแล้ว ก็วันนี้มา เก็บบรรยากาศ ที่สถานีรถไฟสงขลา ตรงนี้เป็น รางรถไฟเก่า ที่ยังหลงเหลือให้ได้เห็นนะ แต่ก็มีหญ้าขึ้นปกคลุม ก็จะมีตึกรามบ้านจอง ขึ้นเต็มหมดแถวนี้ ด้านนู้นก็จะเป็น เหมือนกับว่าเป็นโรงงาน นี่ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นเส้นทางรถไฟเก่านะ ตอนนี้มีหญ้าขึ้นปกคลุมเต็มหมดแล้ว นี่ก็เป็นตัวอาคาร ประตูหน้าต่าง ก็ยังเป็นไม้ ตรงนี้ตำบลโบย่างเข้ามาในตัวเมือง เมื่อก่อนตรงนั้นน่าจะเป็น ฝั่งนี้น่าจะเป็นด้านหน้าสถานี นี่ก็เป็นตรงนี้จะเป็นห้องที่ใช้ในการเสิร์ชตัวรถไฟสมัยก่อนจะมีจองเสิร์ชตัวรถไฟอยู่ตรงนั้น จะมีหน้าต่างมีประตูเป็นไม้ อาคารยังคงสมบูรณ์เหมือนเดิม น่าจะมีการบูรณะ ก็จะมี กรงกุญแจล็อกกุญแจไว้ นี่เป็นจงใกล้ตัว ด้านในก็ไม่มีอะไรนะ ด้านฝั่งนู้นจะเป็น ร้านน้ำชากาแฟร้านอาหาร ออกมาตรงนี้จะมีป้าย รถไฟสงขลาแล้วก็เป็นตลาด นะครับตอนนี้ ชุมชนตลาดรถไฟสงขลา ตัวนี้เป็นตลาด เมื่อก่อน การโดยสารรถไฟสมัยก่อนที่สงขลานี่คึกคักมาก วันหนึ่งจะมีรถไฟวิ่ง 12 เที่ยว ไปกลับ 6 เที่ยว ก็รวมเป็น 12 เที่ยว เมื่อก่อนคึกคักมาก เป็นเส้นทางโดยสารแล้วก็ขนส่งสินค้า ฝั่งนู้นเป็นร้านอาหาร เป็นห้องสมุด นี่ผมเคยมาเป็นครั้งแรกนะ ผมจะมาอยู่หลายครั้งเลยแหละแต่ว่าไม่มีโอกาส วันนี้ว่างก็เลย พามาชมบรรยากาศ สถานีสงขลา เนี่ยตรงนู้นเป็นร้านอาหารร้านน้ำชา โครงการอนุรักษ์ศูนย์การเรียนรู้สถานีรถไฟสงขลา ก็น่าจะมีโครงการทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว ย้อนรอยประวัติศาสตร์สถานีรถไฟสงขลานะ ตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟ ตอนนี้หญ้าขึ้นปกคลุมเต็มเลย นี่ผมยืนบนจานจาราสมัยก่อนนะ จานจาราก็ไม่สูงมากเนี่ย เป็นปูนยกขึ้นมา เนี่ยครับไม่สูงมาก ก็จะมีรางรถไฟอยู่ประมาณ 1 2 3 ประมาณ 3 จาน ก็ฝั่งนี้ก็ จะมีป้าย รถไฟสงขลา เก่ามากเลย หญ้าขึ้นเกือบจะไม่เห็นรางเลย หญ้าขึ้นรกมาก อันนี้เป็นป้ายเก่า ป้ายนี้น่าจะมีตั้งแต่ดั้งเดิมนะ เก่ามากเลย ตอนนี้กลางๆท่านี้ก็เป็น บ้านเป็นตึกหมดแล้วมีสนามออกกำลังกายด้วย ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ตรงนี้ นะผมไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ จะมีรางอยู่เลยไหม ตอนนี้หญ้าขึ้นเต็มเม็ด โอ้มีครับมีเนี่ย เป็นรางเดิม เนี่ย เป็นรางเดิม ตอนนี้ ดินเกือบจะฝังมิดละ เนี่ย ยังมีลงเรือ แต่ไปฝั่งนู้นก็จะเป็นบาน เป็นกำแพงบานไหมล่ะ โอ้ยังไงเย็นรอย รางเดิมของรถไฟ ต้นไม้นี่น่าจะ มาขึ้นทีหลังเลยนะเพราะว่า มันมีรางปั้น ตรงนี้อยู่ ต้นไม้ใหญ่มาก เดี๋ยวลงมาเลยที่ว่ามันมีกี่ราง ตรงนี้น่าจะเป็น รางหนึ่ง หรือว่าชั้นหนึ่ง โยติดชานชาลา แต่ฝั่งนี้ ก็จะเป็น ต่างแยก นะ นี่เป็นต่างแยก เนี่ยจะเป็นต่างแยก 1 2 3ประมาณ3รางที่ยังเหลืออยู่ นี่ต่างแยก รถก็จะเป็นแบบนี้ ผมพยายาม เล่ไม้ม่อนนี่ไม่มี นี่รางมันหลุดออกจาก ที่เดิมแล้ว รางมันหลุดออกมา ความเก่าแก่ของราง ก็เลิกใจมา40 กว่าปีแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 ตอนนี้ 2563 แล้ว40 กว่าปี ความเก่าของรางนิ่มขึ้น ครับก็ผม มา ย้อนรอยรำลึกถึง เส้นทางรถไฟสายสงขลา แต่ว่าผมไม่ทันหรอกทีนี้ ก็เลิกใช้มา40 กว่าปีแล้ว ตอนนี้ก็มาแล่ร่องรอย ที่ยังให้ มีเอ็นได้ชมกัน กับตัวสถานีรถไฟที่ยังสมบูรณ์น่าจะมีการบูรณะแล้ว ก็ต่อไปก็อาจจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ มารำลึกเส้นทางรถไฟสายสงขลาหาดใหญ่สงขลา จากหาดใหญ่มาสงขลาก็ประมาณ 30 โล แต่ตอนนี้การเดินทางมันสะดวกหลายอย่าง การรถไฟก็คือยกเลิกการใช้งานมานาน ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ กับป้ายรถไฟ ดังเดิมของสถานีสงขลา ก็พบกันใหม่คลิปหน้า นะเลยว่าปุ้มไปไหนล่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ